สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา แล้วก็หวยลาวสตาร์ วันที่ 1 เดือน 12 ปี 68 นะครับผม สำหรับหวยลาวนะครับก็ยังไม่เข้าเลยนะ หลุดเหมือนเดิม หลุดเหมือนเดิมงวดที่แล้ว 3 ตัวบน 3 ตัวบนงวดที่แล้ว 6 7 9 แล้วก็ 16 นะ งวดที่แล้วนี่ผมให้ 5 กับ 4 นะ 5 กับ 4 มี 51 ออกมา 16 51 ออกมา 16 นะ มีแต่ 85 เนี่ย เน้นที่ 85 ก็ไปเข้า 6 ตัวนะ 6 ตัวออกมา 85 นะ ออกมา 85 ระบบ 6 ตัวนะ ระบบ 4 ตัวออกมา 16 ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับลาวพัฒนานะ มาดูของงวดนี้นะครับ ตัวเด่นหวยลาวพัฒนาก็จะเป็น หวยลาวพัฒนางวดนี้ก็จะเป็น 2 นะ 2 กับ 1 2 กับ 1 นะครับ ก็จะมี 24 25 27 1 นะครับ 14 14 15 แล้วก็ 17 นะ ตัวกันก็จะมี 28 28 18 26 16 นี่ออกไปแล้ว เลขมีเกือบร้อยนะ จะมาตัวเดิมไหมเนี่ย 26 16 เอา 29 ดีกว่าไหม เอา 29 ดีกว่านะ คงไม่มาตัวเดิม คงไม่ออกมาตัวเดิมเนาะ ตัวฟันนะครับก็จะเป็นตัวนี้ ก็จะเป็นเลข 2 นะ ตัวฟันก็จะเป็นเลข 2 ตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี 2 4 2 5 2 7 แล้วก็ 15 นะ 2 4 2 5 2 7 1 5 นะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาเลข 2 ตัวก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นเลข 3 ตัว เลข 3 ตัวนะครับ เน้นที่เลข 2 เอา 2 ละกัน 2 4 5 2 4 7 2 4 8 2 5 7 2 5 8 แล้วก็ 2 7 8หวยลาวแรกนะครับลาวพัฒนาก็จบไปแล้วทั้ง 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัว ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยลาวสตาร์ หวยลาวสตาร์นะครับผมเด่นวันนี้ก็จะเป็น 2ละกันนะ2กับ3 2กับ3นะครับก็จะมี 27 28 26 37 38แล้วก็36ตัวกันนะครับ ตัวกันนะครับ29นะ39 24กับ25แล้วกัน ตัวฟันนะครับก็จะเป็นเลข2เหมือนหวยลาวเลย ขอให้มานะหวยลาวสตาร์เนี่ย ทำไมมันขี้เหร่จัง หวยลาวสตาร์ขี้เหร่มากเลยนะผมทำมานี่เข้ากี่งวด เข้าแค่2งวดเองนะ ตั้งแต่ทำมานะ เข้าแค่2งวดนอกจากนั้นก็หลุดหมดเลย 27 28 26 แล้วก็ 38หวยลาวสตาร์นะครับ เลข 2 ตัวก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเลข 3 ตัว ต่อไปก็จะเป็น 3 ตัว 3 ตัวนะครับ 278 276 279 286 289 แล้วก็ 269 นะครับ เรียบร้อยเนาะก็จบไปแล้วทั้งสองลาวนะ ลาวพัฒนาแล้วก็ลาวสตาร์เนาะลาวพัฒนาให้ 2 กับ 1 เน้น 2 4 2 5 2 7 แล้วก็ 1 5 ฟันที่ 2 ลาวสตาร์2 กับ 3 ฟันที่ 2 2 7 2 8 2 6 แล้วก็ 38 ขอให้มีขอให้มางวดนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ